สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn แล้วสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมกราคม 2564 เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะอยากจะฝากไว้เลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะดูเพื่อเป็นแนวทางอยากจะให้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตแต่ละคนได้เลยนะคะท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณนั่นเองค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในเดือนมกราคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวกันย์นะคะมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวและนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะคะและในเดือนมกราคมนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพุธและดาวอีกหลายๆดวงมาโคจรอยู่ด้วยกันในเรือนปุตตะค่ะเราจะมาไล่ดูกันไปทีละดาวเลยนะเริ่มตั้งแต่ดาวพระพฤหัสค่ะดาวพระพฤหัสนะคะโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาแล้วนะคะและต่อจากนั้นก็คือดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ได้โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 ด้วยเช่นกันได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและก็จะอยู่ในจุดนี้ยาวๆไปเลยประมาณ 2 ปีกว่าเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะได้โคจรมายังเรือนปุตตะด้วยเช่นเดียวกันนะคะเข้ามาวันที่ 14 มกราคม 2564 นะ เข้ามาเจอกันหลายดวงหลายดาวมากเลยค่ะ ตามมาก็คือช่วงปลายเดือน มีดาวพระศุกร์นะเข้ามายังเรือนปุตตะเช่นเดียวกัน แต่อันนี้ก็คือจะมาประมาณวันที่ 29-30 มกราคมจะเข้ามาในช่วงปลายเดือนนั่นเองนะคะ จะต้องบอกชาวลัคนาราศีกันอย่างนี้ค่ะว่า การที่ดาวหลายดวงมาโคจรอยู่ร่วมกันในเรือนปุตตะนี้ ย่อมทำให้ดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ มีหลายเรื่องมีหลายเรื่องราว มีหลายเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ชอบใจ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่คุณชอบใจ เกิดขึ้นได้หมดเลยนะคะ สมัยขอเจาะลึกไปที่ดาวพระอาทิตย์ก่อนเลย เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเวลาโคจรเข้ามาอยู่กับดาวอื่นๆแล้วเนี่ยตัวเองจะมีกำลังมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเจ้าจักรวาลใช่ไหมคะ และก็มีแสงส่องสว่างมากกว่าดาวดวงอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์เวลาโคจรไปที่ใด ย่อมส่งผลส่งกำลังได้มากเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกันย์ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้เนี่ย ปุตตะหมายความว่าริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ไอเดียใหม่ๆ บุตรบริวาร โปรเจกต์ใหม่นะคะ และวินาศหมายถึงคาดไม่ถึง หมายถึงการที่ทำอะไรกระทันหัน หรือหมายถึงความเสียหาย หมายถึงปุบปับทันทีทันใดนะคะ ตรงนี้อาจจะตีความหมายได้หลายแบบมากค่ะ อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นทำอะไรแบบปุบปับทันทีทันใด คิดปุ๊บทำปั๊บประมาณนี้เลยนะ ชาวลัคนาราศีกัน ในเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่หัวหน้างานเจ้านายบอสนะคะ สั่งงานมาทันทีทันใดแล้วคุณก็ต้องเริ่มต้นทำทันที ต้องมีการเดินทางไปอบรมไปสัมมนาแบบทันทีทันใด ไม่ได้มีเวลาให้ตระเตรียมตัวเลยนะคะ หรือกิจกรรมหรืองานอื่นๆ หรือธุระปะปังอย่างอื่นเป็นไปได้หมดเลยนะคะ คนมาชักชวน คนมาชักจูงบอกว่าให้มาต่างจังหวัดเป็นเพื่อนหน่อยก็ต้องไปแบบทันทีทันใดเลย เป็นไปได้เลยนะคะ ถ้ามองถึงในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ที่จะได้ทำโปรเจกต์แบบเร่งด่วนค่ะ หรืออาจจะหมายถึงการวางแผน การตั้งใจทำอะไร วางแผนไว้แล้ว คิดไว้แล้วว่าจะทำ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ทำ นี่คือความหมายในแง่ลบของดาวพระอาทิตย์นะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ มันก็จะเป็นไปได้ค่ะ ที่จะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรแบบปุบปับทันทีทันใด และมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่สิ่งที่คุณตั้งใจจะทำ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณวางแผนมาว่าจะทำ กลับไม่ได้ทำซะอย่างนั้นแบบไร้เหตุผลเลย เป็นไปได้เลยนะคะ จะตีความหมายไปได้ทั้งสองด้าน ทั้งด้านบวกและด้านลบเลยนะคะ การที่ดาวหลายดวงมาอยู่ในภพปุตตะเนี่ยจะต้องบอกเลยค่ะว่ามีความวุ่นวายมาก มีหลายเหตุการณ์มากที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ใครที่กำลังคิดอ่านเขียนหรืออยากจะเรียนต่อนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกซะก่อน ใครต้องการต่อยอดนะคะ ก็อาจจะเจอกับอุปสรรค เจอความวุ่นวาย หรืออาจจะต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากในการดำเนินกิจการนั้นเพื่อให้ไปได้นะคะกิจการงานใดที่ทำอยู่นะคะ ก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ต้องทุ่มกำลังนะคะ ต้องเทแรงกายแรงใจไปกับสิ่งนั้นแบบอย่างมากมายนะ เพราะว่าดาวหลายๆดวงมาอยู่ในเรือนปุตตะ มันหมายถึงการเริ่มต้นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือการทุ่มเททุ่มกำลังไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่อะไรในเดือนมกราคมนี้เนี่ย สมัยต้องบอกเลยค่ะ ให้ชาวลัคนาราศีกันย์รอบคอบ ให้ชาวลัคนาราศีกันย์พยายามหาความรู้ให้แน่นนะ ไม่ใช่ไม่ให้เริ่มนะ เริ่มได้ค่ะ เริ่มได้เลย แต่จะต้องคิด จะต้องพิจารณา จะต้องหากูรู จะต้องหาผู้รู้ มาคอยหนุนนำเรา มาเป็นที่ปรึกษาให้เราประมาณนี้ค่ะ รู้แบบนี้แล้ว ได้ยินได้ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ย อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกันย์เตรียมตัววางแผนนะ ใครคิดจะลงมือทำอะไร จะต้องเป็นไปแบบมีแบบแผน มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นแบ็คหลังเพื่อที่จะ support มีกูรูผู้รู้มาคอยให้คำแนะนำปรึกษา มีคู่ มีเพื่อน มีญาติคอยช่วยคิด มีคุณพ่อคุณแม่คอยหนุนนำ แบบนี้จะอุ่นใจมากเลยทีเดียวและที่สำคัญ พยายามหาทางหนีทีไล่ให้ดีกับสิ่งที่ทำนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ว่าเริ่มไม่ได้นะ ชาวลัคนาราศีกันย์เป็นจังหวะที่เริ่ม เป็นจังหวะที่ต้องลุยต้องเริ่มเลยค่ะ เพราะว่าดาวหลายดวงมาอยู่ในเรือนปุตตะ มันต้องเริ่ม มันต้องลุยค่ะ ถึงจะสอดคล้องไปกับดวงชะตานั่นเองนะคะ อีกดาวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ ดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารก็ได้โคจรเข้าเรือนมรณะนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเลย จริงๆแล้วตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมแล้วนะคะ และตำแหน่งที่ได้นั้นเป็นเกษตราธิบดีค่ะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกันย์ว่าดาวพระอังคารลักษณะของเขาคือดาวโทษทุกข์ และโคจรเข้าเรือนมรณะแบบนี้อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ แม้ว่าตำแหน่งที่ได้จะเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ควรประมาทนะ เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและอุบัติเหตุเนี่ยจะต้องรอบคอบให้ดีค่ะ บางคนมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย แต่ว่าจะเจอหมอดีหมอเก่ง รักษาเราหายได้ในที่สุด บางคนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆ แต่บังเอิญได้เจอคู่กรณีที่ใจดี ไม่เอาเรื่องไม่เอาความจบเหตุกันณตรงนั้นได้เลยคือมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็มีเกณฑ์ที่จะจบได้แบบสวยๆ เช่นเดียวกันนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องบอกอย่างนี้ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปไหนมาไหนนะ พยายามเช็ครถเช็คราให้ดี และพยายาม balance ชีวิตตัวเองในเรื่องของการพักผ่อนนะคะ จะทำอะไรต้องพยายาม balance ชีวิตค่ะ ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งการพักผ่อน ทั้งการดูแลตัวเอง และที่สำคัญในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีแบบนี้ Smile อยากจะให้คุณนะคะทำบุญทำทานค่ะ เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองให้กับชีวิตของคุณ เพื่อที่จะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีในอนาคตนั่นเองนะคะ ขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้า รวยรวยรวยกันทุกคนและปังปังปังในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำอย่างชัดเจนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ